คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
Say hi ก็สวัสดีพวกทุกคนด้วยนะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจสมายสายปั่นวันนี้เจก็อยู่กับวิปอกบาร์ฮะค่ายใหญ่ค่ายดังเชื่อถือได้การันตีความมั่นคงเลยทีเดียวเล่นง่ายจ่ายจริงที่นี่ที่เดียวปอกบาร์นะมีคืนยอดเสียให้เราจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะพิเศษวันอาทิตย์คืนให้เรา 10% เลยทีเดียวทุกคนปังไม่ไหวจริงๆนะคะโอเคนะวันนี้ก็จะมาเลือกเล่นเกมสล็อตค่าย PG เหมือนเดิมนะทุกคนเอาเป็นเกมดอกไม้ Wi-Fi นะคะเกมนี้อยู่ในค่าย PG นะเดี๋ยวรอมันโหลดสักแป๊บหนึ่งเนาะยังไงก็ฝากรับชมคลิปวิดีโอนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะเจไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาดเนาะวันนี้เจก็หอบทุนมา 2,000 ต้นๆนะเจจะมากดเล่น bet 50นะเปิดหมุนเทอร์โบใส่ไปด้วยนะคะ สำหรับใครที่ยังมองหาสล็อตแต่ง่ายเล่นง่ายได้จริงนะคะไม่มียอด turn ที่นี่ที่เดียวนะป๊อกบาร์5นะรายละเอียดเกมทั้งหมดอยู่ใต้คลิปเลยกันแล้วกันนะคะ คือก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะคะทุกคนไม่สนับสนุนให้ทำตามเนาะคือชอบเล่นเกมสล็อตอยู่แล้วก็เลยเอามารีวิวให้ทุกคนดูนะคะว่าที่เจเล่นเกมนี้ค่ายนี้อยู่ก็คือค่ายนี้อยู่นะฮะ โอเคครับผม ช่วงเวลาที่เจ๊ปั่นนะทุกคน2 ทุ่มจะประมาณ3 ทุ่มนะแต่ไม่รู้ว่าจะได้อัพคลิปกี่โมงเนาะก็จะเบลอๆนิดนึงเนาะอาจจะพูดซ้ำไปซ้ำมาก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะมา ปั่นยาวไปเลยจ้าโอ้โห ตอนนี้ทุนเรายังไม่ไปไหนมาไหนนะคะทุกคนปั่นยังไงให้ปังปุริเย่นะคะ ตัววายมาแบบนี้นะโอ้โห เอาเรื่องหรือเปล่า เบ็ด50รู้เรื่องกระเบื้องแตกนะ ทุน 2,000 ของเราจะปังหรือจะพังยังไงก็ฝากรับชมให้จบคลิปนะเข้ามาแล้วน้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะจ๊ะ จะเรียกเจเรียกน้องเนี่ยไม่อยากโอ้โหดอกนี้ 2,700 สวย โอ้โหเมกามา 4,500 นะทุกคนตอนนี้บวกมาไม่ยั้งนะทุน 2,000 ตอนนี้บวกมา 4,000 เป็นที่เรียบร้อยเนาะ จะเรียกเจหรือเรียกน้องเนี่ยไม่อยากเป็นเจนะ <laughs> โอ้ตอนนี้เจ๊ขออนุญาตเพิ่ม bet เป็น bet 100เลยกันแล้วกันเนาะเพราะกำลังเข้าดีนะทุกคนใส่ bet 200ไปเลยจ้าเพิ่มไปเรื่อยๆนะทุกคน คือมันกำลังเข้าดีนะโอ้โหมา เอาเรื่องว่า bet 200จะปังหรือเปล่าพอปรับ bet ปูรู้สึกว่าเงียบนะ เงียบปั๊บทันทีทันใดเลยนะทุกคนโอ้โห หลอกเจ้ให้ปรับ bet เพิ่มหรือเปล่าเนี่ย มา โอ้โห ตัววายมาโคตรปังเลยอะแต่ว่าตัวเชื่อมไม่มีนะ ขออนุญาตเพิ่ม bet เป็น bet 400เลยก็แล้วกันเนาะ มาให้มันรู้แล้วรู้รอดเลยโอ้โหคือบวกมาไม่หยุดนะบวกมาแล้วแหละแต่เจ้ไม่หยุดเจ้ขอแบบ กำลังมันมืออะเจ้ยังไม่อยากหยุดนะทุกคน กำลังมันมือนะโอเค bet 400จะแตกมาเท่าไหร่นะทุกคน ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเงียบๆอยู่นะโอ้โหจาก 6,000 ลดแบบ 4,000 5,000 ลดเลยว่ะโอ้โหลดเคล็ดเร็วทันใจจริงๆอ่ะ โอ้โหเหลือ 2,400 เองอ่ะโอ้โหน่าจะเลิกตั้งแต่ตอนแรกแล้วแหละไม่น่าปรับ bet มา400เลยนะ เสียดายว่ะ โอ้โหโคตรเสียดายเลยอ่ะ เสียดายจริงๆนะโอ้โหดอกนี้ 8,000 นะเว้ยเฮ้ยโอ้โหนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะ 8,200 นะไปต่อดิครับรออะไร โมโหให้มันสุดๆไปเลยอ่ะ เอาดิฟรีเกมเข้า bet 400มึงอย่าจื้อ มึงอย่าจื้อโอ้โห ตอนแรกเจ้โมโหให้มันอยู่นะทุกคนโมโหมากๆด้วยเลย ดอกนี้ 7,200 โอ้โหกินเต็มครับดอกเดียวดอกเดียวกินเต็มแล้วผม อ่ะ สวย เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ โอ้โห 4,880 ไปเลยจ้าเอาเรื่องว่ะ bet 400ครับผมมา สวย ดอกนี้ 3,300 สวยคอมโบไปยาวๆไปเลยจ้า อ่ะนั่นแหละ มาอีก5ไม้นะทุกคนตอนนี้บวกมาโคตรโหดนะอะ สมเบ็ด400อยู่นะ ขออีกจักดอกน้อย โอ้โหมาทำไมเนี่ยมาล็อกตรงช่อง4ทำไมไม่ไปช่อง3โอ้โหจะได้อะไรไหมเนี่ย โอ้โหไม่ได้อะไรนะทุกคนจบไปนี่เรียบร้อยนะผม bet 400โอ้โหแตกหมื่นให้มันได้อย่างนี้นะนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะทุกคนบวกมา 24,410 บาทเลยทีเดียวนะฝากกันไว้ด้วยนะคะสำหรับ POGBA ก็มาแรงในกระแสตอนนี้เนาะสำหรับวันนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีจ้า